พูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันนะคะ กับทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเชษฐาทรัพย์เย็นนะคะ ท่านเป็นผู้ช่วยอธิการบดีทางมหาวิทยาลัยนะคะ นวมินทราธิราชนะคะ ตอนนี้อยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์เชษฐาคะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณจุฬารัตน์ คุณจักรเพชรครับ
ครับอาจารย์ครับถ้ามองจาก body language ของท่านนายกอนุทินที่เรียกว่ามีทั้งล้วงกระเป๋า ดูจังหวะที่เหมาะสมก่อนจะไปพูดคุยเจรจากับผู้นำระดับโลกทั้งสองมหาอำนาจแล้ว ท่านมองอย่างไรครับ
ครับ จริงๆแล้วลีลาของท่านนายกอนุทินเนี่ยสำหรับผมเองดูแล้วท่านเตรียมตัวไปนะ เหมือนกับว่าท่านตั้งใจจะไปที่เอเปกนี้
ค่ะ
ให้ได้ เพราะรู้ว่าเป็นเวทีสำคัญที่จะพบผู้นำสองฟากแปซิฟิกและเป็นมหาอำนาจทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าเวทีเอเปกเนี้ยเป็นเวทีที่ไม่มีกัมพูชานะ เพราะกัมพูชาไม่ได้ชาติสมาชิก
ค่ะ
ทำให้ท่านนายกอนุทินผมคาดการณ์ว่าท่านรู้เรื่องนี้ดีท่านเลยจะใช้ความได้เปรียบในเวทีเอเปกเนี่ยพูดถึงกิจการของไทยอย่างเดียว แล้วก็มีการชูภาพลักษณ์ว่าประเทศไทยเนี่ยแม้ว่าเมื่อ สามสี่ เดือนเคยเกิดการประทะทางชายแดนมีปัญหาหลายอย่าง แล้วก็ที่สำคัญคือว่าตัวของกัมพูชาเวลาไปเวทีใดนานาชาติก็มักจะดิสเครดิตไทยแล้วให้ไทยต้องตามไปแก้ใช่ไหมครับ แต่เวทีนี้ท่านรู้ว่าไม่มีกัมพูชาทำให้
ครับ
อืม
ท่านถึงเซตวาระของตัวเองของประเทศไทยเนี่ยและเตรียมที่จะไปหารือกับทางผู้นำประเทศต่างๆ อย่างที่ผมเห็น
ค่ะ
ท่วงท่วงท่าลีลาทำนองเนี่ยจะเห็นว่ามีเวลาเนี่ยท่านก็จะเข้าไปสร้างมิตรภาพกับผู้นำประเทศนะ อย่างเช่นจีนอย่างเงี้ย ซึ่งเราอาจจะ
อืม
ครับ
กังวลว่าตอนที่เซ็นสัญญาเขาเรียกว่า Joint Declaration ของกัมพูชาที่มาเลเซียใช่ไหมครับ
ค่ะ
เวทีนั้นมีแต่อเมริกาประธานาธิบดีทรัมป์แต่ว่าไม่ได้มีจีน
ครับ
จีนจะรู้สึกโกรธเราหรือเปล่า แต่เห็นจากที่นายกหนูไปคุยกับทางประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยทั้งเป็นทางการในเวทีโต๊ะกลมหรือเวทีทานข้าวที่ประธานาธิบดีเกาหลีใต้เชิญเราไปนะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการพูดคุยส่วนตัวเนี่ย ผมรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างชาตินั้นปกตินะ แล้วประธานาธิบดีสียังมีการชมด้วยว่าเรานั้นไม่ได้ทำเรื่องคาสิโน ซึ่งเป็นสิ่งที่จีนกังวล เพราะนั้นเนี่ยก็จะมีโอกาสที่กลับมาฟื้นฟูความสัมพันธ์ในเรื่องของทางการการค้าการขายได้ดีกว่านี้ หรือการท่องเที่ยวของคนจีนจะมาไทยได้ดีกว่านี้แบบนี้ เพราะนั้นมันเข้ากับว่าเป็นการกลบภาพที่มีความกังวลว่าจีนจะดูแล้วไม่พอใจเราหรือเปล่าที่มาเลเซียเห็นแล้วคิดว่า
อืม
ภาพนั้นกลบไปแล้วนะครับหรือแม้แต่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยจะสังเกตว่าตอนอยู่ที่มาเลเซียเนี่ยเราเห็นชัดเจนว่าเอ่อตอนนั้นเนี่ยเวลาเราลงนามเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับเราก็จะเห็นว่าทางนายกคุณมันเน็ตเนี่ยพยายามที่จะตีสีทรัมป์ซึ่งทาง
ค่ะ
อืม
นายกอนุทินเขาไม่มีเวลาเพราะว่าต้องรีบกลับมาทำพิธีสำคัญของชาตินะครับในเย็นวันนั้นทำให้เราจึงไม่มีเวลาคุยกับทางโดนัลด์ทรัมป์และเราก็คิดว่าเราอาจจะเสียเปรียบกัมพูชาแต่เผอิญเวทีเอเปกมันไม่มีกัมพูชาไงนายกอนุทินเลยได้คุยกับทรัมป์อย่างเต็มที่ถึงขนาดว่ามีรูปแบบการพูดคุยทั้งยืนล้วงกระเป๋าบ้างอะไรบ้างเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
จริงไอ้ภาพแบบนี้มันเป็นภาพที่แสดงถึงความสนิทสนมนะเพราะว่าพระนายกอนุทินเนี่ยถ้าเจอทรัมป์ครั้งแรกอ่ะผมคิดว่าเขาคงไม่ยืนล้วงกระเป๋าหรอกแต่เผอิญเขาเจอทรัมป์มาแล้วไงที่มาเลเซียแล้วก็รู้จักกันแล้วพอมาครั้งนี้จึงมีจึงเซตภาพว่าจะเป็นการพูดคุยแบบสบายๆแต่ว่าการพูดคุยนั้นก็
อืม อืม
อืม
จะใส่สิ่งที่เป็นวาระหรือ agenda ของไทยลงไปอย่างเช่นเรื่องของว่าเอ่อขอจะทำเรื่องสนับสนุนให้ลดภาษีหน่อยแล้วทรัมป์ก็รับปากอะไรแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นลีลาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือลีลาที่ผมคิดว่ามีการเตรียมตัวทั้งเรื่องของสัมพันธภาพที่จะแสดงออกอย่างไรให้รู้ว่าไทยนั้นอยู่บนเวทีนานาชาติและเป็นอย่างไรแล้วก็ก็ปรากฏว่าตลอดเวลา
ค่ะ อืม ค่ะ
สองสาม วันก็ได้ไปไล่คุยกับผู้นำประเทศสำคัญสำคัญแล้วก็ได้ผูกมิตรได้นำเสนอประเด็นที่ว่าไทยจะสร้างประโยชน์ให้กับนานาชาติได้อย่างไรแล้วก็ใส่ข้อคิดที่เป็นนโยบายของไทยที่จะให้ทำไปด้วยเช่นคุยกับสีจิ้นผิงก็เสนอขายข้าว ห้าแสน ตันใช่ไหมครับคุยกับทาง
ค่ะ
ครับ
ตัวของประธานาธิบดีทรัมป์
ขอลดภาษี
ก็พูดถึง เรื่องลดภาษีอะไรแบบนี้นะหรือว่าหรือว่าหรือว่าคุยกับประธานาธิบดีเกาหลีใต้ก็ยังมีคุยสแกมเมอร์นะ
ค่ะ อืม
เสนอตัวเป็นสะพานเชื่อมในการที่จะจัดการในการปราบปรามใช่ไหมครับหรือคุยกับสี
ค่ะ
ครับ
จิ้นผิงล่าสุดก็มีการเชิญชวนมาว่าปลายปีนี้จะมีการประชุมกรอบแม่โขงล้านช้างซึ่งจีนจะต้องมา
อืม ค่ะ
ประชุมด้วยนะแล้วก็ไทยเป็นเจ้าภาพอย่างเงี้ยมันก็แสดงถึงว่าเวทีเนี้ยเราพยายามที่จะรื้อฟื้นภาพของการที่ไทยนั้นมีความสงบมีเสถียรภาพในสายตานานาชาติคืนมาหลังจากข่าวมันดังเมื่อสามเดือนที่แล้วว่าเรามีการปะทะกันที่ชายแดนกับเขมรผมว่าอันนี้แหละคือเป้าหมายที่นายกอนุทินนั้นวางไว้สำหรับผมเองนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้ามองในมุมของนักวิชาการแล้วก็มองถึงประโยชน์ที่ได้เนี่ยเวทีนี้ทางประเทศไทยโดดเด่นนะแล้วก็ทำให้เราสามารถจะขยายผลในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ประเทศไทยต้องการในเชิงเศรษฐกิจเชิงความมั่นคงได้นะครับแล้วก็โชว์ให้เห็นว่าเรานั้นไม่ได้รับผลกระทบจากสงครามจนไม่สามารถจะดำเนินกิจการของประเทศต่อไปได้แต่เราพอจะเข้าสู่เวทีนานาชาติทุกเวทีอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่ปรากฏ
อืม อืม ค่ะ เหมือน เหมือนไทยจะกลับมาบนเวทีโลกได้อีกครั้งหนึ่งแบบนี้หรือเปล่าคะอาจารย์ เพราะว่าภาพของการพบปะผู้นำหลาย ๆ ประเทศดูเหมือนใกล้ชิดสะท้อนถึงการฟื้นฟู ความเชื่อมั่นต่อไทยในระดับนานาชาติเลยอะค่ะ
ใช่ครับเรากลับมาแล้วนะครับจริงๆแล้ววันที่หนึ่งตุลาคมที่เรามีรัฐบาลใหม่เนาะรัฐบาลชุดนี้แหละ
ค่ะ
เวทีนานาชาติเวทีแรกที่เราไปข้องแวะเนี่ยก็คือการประชุมกรอบความร่วมมืออาเซียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับซึ่งเวทีนั้นเนี่ยเราประชุมครั้งแรกเนี่ย หลังจากที่เกิดมีรัฐบาลใหม่เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการเปิดตัวว่าเราพร้อมที่จะผูกมิตรกับประเทศอื่นหลังจากที่เรานั้นไม่ได้ไปผูกมิตรมานานช่วงที่เกิดกรณีการปะทะกันหลังสงครามใช่ไหมครับอันนั้นเป็นการเปิดตัวแบบเบาๆนะในกรอบอาเซียนแต่พอมาโยกมาเพียงไม่กี่วันมาเจอกันในที่เกาหลีใต้เนี่ยแล้วเจอแต่ผู้นำที่แบบว่าระดับเศรษฐกิจภูมิภาคโลกทั้งนั้นเลยไม่ว่าจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้สหรัฐอเมริกาแบบนี้เป็นต้นนะครับมันก็จะทำให้เห็นชัดเจนว่าเรานั้นกลับเข้าสู่เวทีนานาชาติด้วยความภาคภูมินะสำหรับผมเองผมมองแล้วเพราะผมติดตามเรื่องประเด็นการประชุมกรอบความร่วมมือเอเปกเนี่ยเรากลับเข้าสู่เวทีนานาชาติบนบนพื้นฐานที่ว่าไทยเองไม่ใช่ประเทศที่เป็นลูกไล่นะณวินาทีนี้
ค่ะ
อืม
เพราะนั้นสิ่งสิ่งที่เราอาจจะเคยถูก discredit ระดับชาติจากประเทศบางประเทศที่ทำสงครามกับเราในเวทีนานาชาติเนี่ยในเวทีเอเปกผมไม่เห็นภาพนั้นเกิดขึ้นอีกเลยคือมีมีแต่ภาพของความร่วมมือเชิงบวกสรุปคือว่าเราสามารถที่จะเข้าสู่เวทีนานาชาติได้อย่างสมภาคภูมิแล้วในรอบนี้นะครับ
ครับ
อืมค่ะ
ครับก็ในเมื่อนายกอนุทินสามารถสะกิดสีทิ่มทรัมป์ได้ขนาดนี้คุณมันเน็ตเขาไม่ร้อนร้อนหนาวหนาวบ้างหรือครับอาจารย์เรื่องของการสานความสัมพันธ์ไทยและก็จีนสหรัฐครั้งนี้เนี่ยจะส่งผลให้ชายแดนไทยกัมพูชาสงบลงเร็วมากขึ้นไหมครับ
ครับมันก็เป็นผลสืบเนื่องที่คล้ายๆกับว่าเป็นการวางแผนเชิงยุทธศาสตร์ของไทยในการขับเคลื่อนการลง Joint Declaration กับกัมพูชาที่มาเลเซียต่อเนื่องนะอย่างที่ผมเรียนให้ทราบตอนแรกว่าประเทศไทยโดยเฉพาะรัฐบาลรู้ดีว่าเวทีเอเปกไม่มีกัมพูชาเพราะนั้นจะต้องสร้างภาพให้เห็นความชัดเจนว่าตัวของประเทศไทยโดยตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีความสนิทสนมคุ้นเคยกับทางผู้นำโลกอันดับหนึ่งสองของโลกปัจจุบันนี้ก็คือทรัมป์กับทางสีจิ้นผิงแล้วก็ได้เห็นภาพนั้นจริงๆพอภาพนี้ปรากฏออกไปมันก็จะวนกลับเข้าไปอยู่ในกระแสของสื่อโซเชียลของประเทศกัมพูชาว่าเห็นไหมว่านายก รัฐมนตรีไทยคุณอนุทินเนี่ยได้พูดคุยอย่างเป็นทางการและไม่เป็นทางการแบบเป็นกันเองกับทางประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ได้มีการหารือวาระต่างๆทุกวาระอันนี้คือภาพที่ปรากฏนะครับแต่อย่าลืมว่าภาพที่ไม่ปรากฏเนี่ยการหารือเนี่ยโดยธรรมชาติของเวทีระหว่างประเทศมันจะมีหลายอย่างที่หารือแล้วนำเสนอได้ถูกต้องไหมครับกับบาง
ค่ะ
ครับ
อย่างที่คุยกันส่วนตัวกับทางประธานาธิบดีชั้นนำเนี่ยแล้วยังพูดไม่ได้เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดความไม่ให้ประเทศไทยนั้นเอ่อเกิดเสียเปรียบอะแต่ว่าได้คุยในเชิงที่เป็นประโยชน์ตรงนี้เนี่ยที่ผมคิดว่าทาง นายกรัฐมนตรีของกัมพูชาน่าจะกังวลอยู่ว่าน่าจะมีอะไรที่ไม่ได้เผยแพร่ออกมาแล้วเป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีไทยคุยได้ได้เปรียบเพราะนั้นมันก็จะมีแรงกดดันส่งกลับเข้าไปที่ทางกัมพูชาว่าเห็นไหมทั้งจีนแล้วก็ทั้งอเมริกาเนี่ยสนับสนุนไทยในทุกเรื่องโดยเฉพาะว่าในในเวทีที่ประเทศจีนกับอเมริกาได้พบกันใช่ไหมครับสองต่อสองเนี่ยทั้งมีคณะสองประเทศเนี่ยมีการพูดถึงจากสีจิ้นผิงว่า
อืม
ชมเชยอเมริกาที่มาเป็นตัว พยานในการลงนามสันติภาพ Joint Declaration ระหว่างไทยกัมพูชาแล้วก็บอกว่าจีนก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อันนี้แหละมันไปกระเทาะใจตัวผู้นำเขมรหรือผู้นำกัมพูชาว่าสุดท้ายทั้งจีนทั้งกัมพูชาซึ่งเป็นสองมหาอำนาจอันดับหนึ่งสองของโลกอเมริกาอันดับหนึ่งอยู่แล้วแหละครับวินาทีนี้ของโลก
อืม ค่ะ
อันจีนเนี่ยนอกจากอันดับเอ่ออันดับสองอันดับสามของโลกอะไรเงี้ยเนาะก็ยังเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียนะเพราะนั้นทั้งระดับโลกและระดับเอเชียเนี่ยสองมหาอำนาจเนี่ยสนับสนุนเรื่องของการที่ไทยกับกัมพูชาลงนาม Joint Declaration มันก็จะส่งผลว่า นายกกัมพูชาหรือผู้ที่มีอิทธิพลมากกว่านายกกัมพูชาซึ่งเป็นประธานรัฐสภากัมพูชาเองเนี่ยคือฮุนเซนก็จะไม่สามารถบิดพลิ้วต่อข้อตกลง Joint Declaration ระหว่างไทยกัมพูชาที่ลงนามที่มาเลเซียได้เพราะสองมหาอำนาจนั้นจับตาอยู่อย่างใกล้ชิดครับ
อืม ค่ะ อาจารย์ อย่าง อย่าง อย่างประเด็นที่ตอนนี้เนี่ยหลายคนก็จับตากันอยู่ว่าไทยจะ เอ่อ สามารถรักษาความเป็นกลางในเชิงยุทธศาสตร์ได้มากน้อยขนาดไหน ท่ามกลางการแข่งขันอิทธิพลในภูมิภาคเนี้ยค่ะ เรา เราจะต้องวางตัวณเวลานี้ที่เห็นบทบาทใน ใน ในเอเปกอะนะคะ อาจารย์ว่าไทยกำลังวางตัวอยู่ในสมดุลมากน้อยขนาดไหนที่สามารถทำงานได้ทั้งกับจีนแล้วก็ทางสหรัฐเนี่ยค่ะ
ครับถ้าเรามองถึงภาพความเป็นกลางเนี่ยเราต้องมองถึงความสมดุลในทางความสัมพันธ์ที่เรานั้นดีลกับอเมริกาอย่างไรและดีลกับจีนอย่างไรใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
เราลองมาดูในเวทีเอเปกในรอบ
อืม
สามสี่ วันนี้ที่ทางนายกรัฐมนตรีอนุทินของไทยเนี่ยไปพบกับทางสีจิ้นผิงหรือทางโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยแล้วก็มีการพูดคุยหารือผมเห็นนะมีน้ำหนักสัดส่วนเวลาใกล้ๆใกล้เคียงกันนะทั้งคุยกับทางโดนัลด์ทรัมป์คุยกับทางสีจิ้นผิง
อืม
ค่ะ
คุยกับโดนัลด์ทรัมป์ก็มีการไปสะกิดโดนัลด์ทรัมป์ด้วยว่าเอออย่าอย่าลืมเรื่องของลดมากกว่า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีการพูดเล่นพูดจริงใช่ไหม
อืม ค่ะ
พอคุยกับสีจิ้นผิงนะครับในในเวทีระหว่างไทยกับจีนแบบสองต่อสองเนี่ยก็มีการพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆแล้วก็พอสุดท้ายถ่ายรูปนะ
อืม
ร่วมกันเนี่ยอ่าก็ใช้เวลาในการถ่ายรูปสุดท้ายส่งท้ายของเช้าวันนี้เนี่ยในการที่จะคุยย้ำกับสีจิ้นผิงระหว่างรอถ่ายรูปอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า ปัจจุบันนี้นะเราไม่ได้แสดงบทบาททางเวทีระหว่างประเทศว่าเราให้น้ำหนักประเทศใดมากกว่าประเทศใด
อืม
แต่เราให้น้ำหนักแบบสมดุลในเวทีของเอเปกนี้นะครับถ้าเราลองเปรียบเปรียบเทียบสองเวทีนะ
ค่ะ
คือเอาเวทีของมาเลเซียมารวมด้วยนะที่กัวลาลัมเปอร์เนี่ยตอนนั้นเนี่ย
ครับ
ทรัมป์โดดเด่นใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าไทยไม่มีโอกาสคุยมากซึ่งมันก็ไม่ได้ทำให้ไทยรู้สึกว่าไป
ครับ
เกียเสียกับอเมริกาเกินเหตุจนจีนไม่พอใจเพราะเราไม่มีโอกาสตีซีมากเนื่องจากเวลาเราไม่ได้ผมมองว่ากลับกลายเป็นผลดีนะเออสำหรับการที่เราไม่ได้ไม่ได้ไปตีซีขนาดนั้นที่มาเลเซียแต่พอมาเวทีเอเปกเรารู้ว่าเป็นเวทีที่เป็นของไทยล้วนๆ
อืม
ไม่มีคู่ขัดแย้งเดิมอย่างกัมพูชาอยู่เนี่ยเรากลับกลายไปตีซีกับโดนัลด์ทรัมป์ต่อเนื่องเพราะนั้นถ้ากับเราให้ความสำคัญกับโดนัลด์ทรัมป์สองรอบที่มาเลเซียกับที่เอเปกใช่ไหมครับต่อมาพอมากับจีนเราก็เหมือนกับว่าให้ความสำคัญกับจีนทั้งในเรื่องของการพูดคุยทานอาหารบนโต๊ะอะไรก็ว่าไปเนาะที่เกาหลีใต้เชิญเราอ่ะแล้วพอโดนัลด์ทรัมป์รู้สึกว่า ติดธุระเนาะไม่ไม่ไม่อาจอาจจะอาจจะไม่ได้อยู่หลายเวทีในเอเปกเนี่ยช่วงท้ายๆเราก็มาคุยกับจีนเยอะหน่อยมันก็เหมือนกับว่าเราให้เวลาหรือ take action เนี่ยทั้งในเรื่องของการให้ความสัมพันธ์ความสำคัญกับอเมริกากับจีนเนี่ยอยู่ในระดับที่ไล่เลี่ยกันสำหรับผมเองเนี่ยยังไม่ได้เห็นความที่รู้สึกว่าให้ใครเหนือกว่าใครเพราะนั้นมันถือว่าเป็นการ balance หรือยังสร้างสมดุลทางสัมพันธภาพระหว่างจีนกับอเมริกาได้อยู่มันจึงไม่ได้มองว่าเรานั้นไป
อืม อืม
take side ใครเป็นพิเศษในรอบนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ครับแหม ก็เรียกว่าอาจารย์ก็วิเคราะห์ให้เห็นอย่างชัดเจนดูไปดูมาท่านนายกอนุทินเนี่ยอยู่เมืองนอกจะโดดเด่นกว่าอยู่เมืองไทยอีกนะครับในห้วงเวลานี้อาจารย์มองการเตรียมตัวเลือกตั้งสนามเลือกตั้งครั้งหน้าอย่างไรครับตอนนี้หลายพรรคจัดทัพกันแล้วและบทบาทของผู้นำรัฐบาลก็โดดเด่นในเวทีโลกอีกนะครับจะมีผลต่อปัจจัยการเลือกตั้งครั้งหน้าที่จะเกิดขึ้นไหมครับอาจารย์ครับ
คือจริงๆต้องยอมรับว่าคนที่มีบทบาทเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับย่อมเป็นสปอตไลท์ที่ให้สังคมและสื่อมวลชนจับจ้องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะแล้วทีนี้เนี่ยเผอิญทางท่านนายกอนุทินเนี่ยท่านได้มาเป็นรัฐมนตรีในเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยในช่วงที่มีอีเวนต์สำคัญของโลกของนานาชาติก็คือตั้งแต่
อืม
ตุลาไปจนถึงปลายปีนะครับไม่ว่าจะเป็นกรอบ อาเซียนนะครับที่ผ่านไปเอเปกรอบนี้หรือจะต้องเป็นเจ้าภาพในเรื่องของแม่โขงล้านช้างนะครับหรือว่าในช่วงหัวปีหน้าเราจะเป็นเจ้าภาพในการประชุมเกี่ยวกับเอ่อ เอ่อ ดับเบิลยู ที โอ เอ ดี บี อะไรประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ในช่วงที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าสู่เวทีนานาชาติและเผอิญนายกหนูอ่ะเขาเรียนอเมริกาไงภาษาอังกฤษเขาก็คล่องด้วยแล้วก็ประสบการณ์การทำงานมาเอ๊ะอายุเท่าไหร่นะห้าสิบเก้าหรือหกสิบมั้งเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ผ่านอะไรมาเยอะมันก็เลยทำให้ดูลุกมีความเป็นผู้ใหญ่ครับพอมีความเป็นผู้ใหญ่ผ่านการเจรจาในแวดวงธุรกิจมาก่อนก็น่าจะเจรจาได้อย่างรอบนี้ที่เห็นนะครับแล้วก็ทำให้เวลา ไปในเวทีนานาชาติสื่อก็จับพอจับจ้องมันก็ได้เปรียบในเชิงของกระแสเพราะว่าการเจรจามันก็ดูเหมือนว่าเกิดผลดีต่อเราไม่ว่าเราจะขอเจรจาลดภาษีจากสหรัฐอเมริกาให้ต่ำกว่า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเราขอเจรจาเรื่องขายข้าว ห้าแสน ตันและเรื่องอื่นๆ
อืม
กับจีนและประเทศอื่นพอบทบาทตรงนี้มันสปอตไลท์เนี่ยมันแน่นอนครับเอ่อมันทำให้ประเทศไทยเนี่ยได้รับเครดิต accredit เพิ่มขึ้นในเวทีโลกแล้วสื่อต่างๆเขาก็ต้องเสนอข่าวพอเสนอข่าวประเด็นแบบนี้ในเชิงบวกก็จะกลับเข้ามาสู่การรับรู้ของสังคมในประเทศก็พูดง่ายๆคือว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีในช่วงนี้ครับมันมีบริบทของจังหวะประเทศและโลกมันเหมาะเจาะที่จะทำให้ตัวของนายกอนุทินเนี่ยสามารถที่จะโกยแต้มมาได้
อืม
ซึ่งมันก็จะดีดไปถึงการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นที่ท่านนายกบอกว่าจะเลือกตั้งจะยุบสภาไม่เกิน สามสิบเอ็ด มกราคมถ้าเป็นตามกำหนดเดิมเนี่ยเนาะ
อืมค่ะ
ซึ่งเหลืออีกเพียงแค่ไม่กี่วันไงไม่ถึงร้อยวันดีไม่ถึงร้อยวันดีเนี่ยกระแสแห่งการทำงานพวกนี้มันยังคงอยู่นะครับแล้วถ้าสมมุติว่าตัวของรัฐบาลเนี่ย ใช้กระแสของภายนอกดีดเข้ามาให้ในประเทศรับรู้แล้วบวกกับการที่ในประเทศเนี่ยพยายามที่จะรื้อฟื้นเศรษฐกิจระยะสั้นเพื่อวางรากฐานสั้นหน่อยอย่างเช่นปัจจุบันโครงการคนละครึ่ง plus เขาออกมาแล้วใช่ไหมแล้วก็กระจายตัวทำให้มันกระจายตัวดีๆถ้าประมาณ
ค่ะ
สองสาม เดือนมันก็จะไปไทม์ไลน์มันก็จะไป match กับการที่จะยุบสภาประมาณที่สามสิบเอ็ด
อืม
มกราคมพอเข้าสู่สนามเลือกตั้งเนี่ยแบบนี้เนี่ยผลงานระยะระยะไกลระยะสั้นแบบนี้มันสามารถนำไปต่อยอดหาเสียงได้เพราะคนมันยังไม่ลืมเพราะนั้นถามว่าได้เปรียบไหมก็จะได้เปรียบในเวทีการเลือกตั้งในต้นปีหน้าครับ
โอ้ ค่ะ นี่คือบทบาทของไทย แล้วก็บทบาทของคุณอนุทินบนเวทีโลกนะคะ แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ย เอ่อ ใน ในการประชุม เอเปก เนี่ยค่ะอาจารย์ ถ้ามองเรื่องของผลประโยชน์ที่คนไทยจะได้รับโดยตรงเนี่ยค่ะ เราจะได้รับผลประโยชน์อะไรยังไงบ้างคะ จากเวทีนี้ค่ะ เพราะว่าอย่าง อย่างเก๋เห็นนะคะ เอ่อ ทางนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีโอกาสได้ปาฐกถาด้วยนะคะ แล้วก็แสดงเรื่องของวิสัยทัศน์ แล้วท่านก็พูดอยู่ อยู่ อยู่ท่อนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของไทยเชื่อมโลกใน เอเปก ซี อี โอ Summit สองพันยี่สิบห้า เนี่ยค่ะ เหมือน เหมือนจะให้ไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการเชื่อมโยงของภูมิภาคเนี่ยค่ะ เราจะได้รับผลประโยชน์อะไรยังไงบ้างคะ สำหรับเรื่องของในเวทีนี้ค่ะ
ครับเอาแบบรูปธรรมเลยนะอย่างน้อยสองประการประการแรกเนี่ย
ค่ะ
การเข้าสู่เอเปกรอบนี้ของไทยซึ่งไม่มีกัมพูชาเนี่ยเราจะได้รับผลประโยชน์ของภาพลักษณ์ของเสถียรภาพทางความมั่นคงของชาติเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าพอเราได้คุยกับอเมริกากับจีนมีภาพลักษณ์ที่ดีออกไปทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะในเอเชียนะเพราะว่าการประชุมเอเปกเนี่ยยุโรปก็จับตานะครับรัสเซียก็จับตาเพราะมันเป็นกรอบความร่วมมือกรอบสำคัญของโลกใบนี้หนึ่งกรอบที่สำคัญมากในการกำหนดทิศทางเศรษฐกิจโลกพอภาพไทยกับอเมริกาและจีนมีความใกล้ชิดกันมันก็เท่ากับว่ายกภาพลักษณ์ไทยให้สูงขึ้นพอภาพลักษณ์ไทยสูงขึ้นมีความโดดเด่นนะครับประเทศต่างๆเขาก็อยากจะเจรจากับประเทศแบบนี้ครับเพราะว่าเป็นประเทศที่มีเสถียรภาพมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจและการเมืองอันนี้ภาพลักษณ์สำคัญที่สุดในการค้าขายปัจจุบันนี้นะถ้าการค้าขายปัจจุบันนี้เราไม่เซตภาพลักษณ์ให้ดีในเวทีนานาชาติเราจะรับผลกระทบของการเจรจาทางการค้ามากแต่ถ้าภาพลักษณ์ดีเราก็จะได้ผลประโยชน์นั้นซึ่งอันนี้แหละคือประโยชน์แรกเชิงของการเซตภาพลักษณ์ว่าเราพร้อมในเวทีนานาชาติที่จะร่วมมือกับประเทศต่างๆอย่างที่เมื่อสักครู่เราได้คุยกันถึงเรื่องว่าพร้อมจะเสนอเป็นบริดจ์ใช่ไหมครับเป็นสะพานในการที่จะเชื่อมความสัมพันธ์ในชาติต่างๆอันนี้มันเท่ากับว่าไทยพร้อมเป็นศูนย์กลางในการที่จะเชื่อมมิตรภาพเพื่อมาพัฒนาการค้าการลงทุนด้วยกันอันนี้ผมว่านี่คือประโยชน์ประการที่หนึ่งมิติที่สองเนี่ยก็คือว่าผลประโยชน์เฉพาะหน้าซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องพยายามที่จะบูตอัพเศรษฐกิจไทยให้ฟื้นขึ้นมาหลังจากที่เราซบมาอยู่หลายเดือนนะซึ่งเป็นผลแห่งการปะทะกันที่ชายแดนนี่แหละเพราะนั้นเนี่ยไอ้การที่เจรจาเรื่องว่าเชิญนักลงทุนจากชาติต่างๆมาลงทุนนะครับนักลงทุนเวลาคุยกับนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาจะมั่นใจกว่าคุยกับเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลบางคนนะเพราะนายกรัฐมนตรีคือเบอร์หนึ่งในการตัดสินใจไงเพราะนั้นถ้านายกไปพูดเองไปชวนเองเนี่ยมันเท่ากับว่าเป็นหลักประกันของการรับปากในความร่วมมือเพราะนั้นนักลงทุนที่มาจากประเทศต่างๆร่วมมาในเวทีนี้ด้วยที่ติดตาม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
ผู้นำประเทศเหล่านั้นมาเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเออนายกรัฐมนตรีไทยรับรองเองเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขามาลงทุนแล้วจะได้รับ security ความมั่นคงปลอดภัยในธุรกิจมีโอกาสสูงแบบนี้เป็นต้นเพราะนั้นมันคือเป็นผลประโยชน์ของการดึงเม็ดเงินเข้าประเทศนะครับแล้วสืบเนื่องไปถึงระยะสั้นเช่นเราต้องการระบายข้าว ห้าแสน ตันเราต้องการที่จะเป็นศูนย์กลางปราบสแกมเมอร์แล้วเชิญชวนคนเข้ามาที่จะมามามาหยุดมาเข้ามาในประเทศไทยอ่ะในการที่จะมาร่วมมือกันแบบนี้หรือว่าที่เราประกาศไปว่าเราพร้อมที่จะดูเรื่องของการเตรียมโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลบ้างอะไรแบบนี้บ้างเศรษฐกิจใหม่บ้างเงี้ยมันก็ทำให้เกิดความเชื่อมั่นของคนที่อยู่ในต่างประเทศที่จะเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้นอันนี้ผมว่าเป็นประโยชน์ที่ได้แน่นอนครับว่าวันนี้เนี่ยณวันนี้ที่เราคุยกันอาจจะยังไม่เห็นแต่ทุกครั้งของการเจรจามันไม่ได้เห็นทันทีไงครับมันอยู่ที่เจรจาเสร็จหลังจากนั้นเนี่ยแต่ละประเทศจะต้องไปทำกระบวนการภายในแล้วก็เริ่มคุยกันในระดับปฏิบัติต่อเช่นในระดับกระทรวงระดับกรมที่เกี่ยวข้องจากนั้นถึงจะค่อยๆที่จะมี
อืม ค่ะ อืม
action ขึ้นมาหลังจากนี้สักสองเดือนสามเดือนสี่เดือนก็ว่าไปแต่ผลประโยชน์หรือผลรูปธรรมเชิงประจักษ์เนี่ยมันต้องเกิดจากวิธีการเจรจาก่อนเราไปเปิดไว้แล้วหลังจากนี้คือการติดตามสืบเนื่องเพื่อให้เกิดผลในเชิงของงานรายละเอียดในเชิง detail ที่จะมาทำต่อในอนาคตนะครับเพราะนั้นผมว่าเนี่ยเป็นรูปธรรมสองอย่างที่ประเทศไทยได้ประโยชน์
อืม ค่ะ อ่ะ คุณติ๊งหนุ่ยมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ครับก็เรียกว่าชัดเจนเห็นภาพรอบด้านเหลือเกินครับอาจารย์ครับวันนี้กราบขอบพระคุณอาจารย์เชษฐาเป็นอย่างสูงครับที่มาฉายภาพให้เห็นในวันนี้ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านครับ
สวัสดีครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเชษฐาทรัพย์เย็นครับผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช